ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของอ่าช่วงบ่ายกันดีกว่านะฮะเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ความรู้สึกแฟนโอมานก่อนแมตช์ชี้ชะตาดวลทีมชาติไทยในช่วงเย็นวันนี้โดยการนี้มีทีมชาติไทยนะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิมีคิวลงสนามนัดที่สองพบทีมชาติโอมานทีมอันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยที่สนามอับดุลราบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์ซึ่งเป็นแมตช์ชี้ชะตาทีมชาติไทยต้องชนะเพื่อจะเข้ารอบเท่านั้นความรู้สึกแฟนโอมานก่อนแมตช์ชี้ชะตาดวลทีมชาติไทยในครั้งนี้เริ่มที่คอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเราจะเก็บสามแต้มจากประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาโอมานจะเอาชนะไทยเพื่อจะเข้าสู่รอบต่อไปจงได้ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าวันนี้ไทยจะพบกับความยากลำบากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาสำหรับแมตช์นี้โอมานสามไทยแลนด์ศูนย์นะ คอมเมนต์ต่อมาซาอุดิอาระเบียเกือบที่จะแพ้พวกเราไปแล้วไทยจะอยู่ในสถานการณ์เช่นเดียวกันแต่สุดท้ายผลลัพธ์ชัยชนะจะเป็นของเรา คอมเมนต์ต่อมาลำดับที่เจ็ดสิบสี่แพ้ลำดับที่เจ็ดหนึ่งร้อยสิบสามจะเป็นไปได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาพวกเขาคือทีมแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่พวกเขาแพ้ในเกมเกมนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันขอทำนายโอมานสามไทยแลนด์ศูนย์ คอมเมนต์ต่อมากลุ่ม F ซาอุดิอาระเบียและก็โอมานคือสองทีมที่จะเข้าไปเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายอย่างแน่นอนครับ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์มีความแข็งแกร่งเราจะประมาทพวกเขาไม่ได้เลยนะ คอมเมนต์ต่อมากลุ่ม F อันดับหนึ่งซาอุดิอาระเบียอันดับสองโอมานส่วนไทยอันดับสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะจะเป็นของโอมานพวกเราจะเข้าไปเล่นในรอบต่อไปในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาลุยเลยโอมานขอให้สู้เต็มที่นะ คอมเมนต์ต่อมาเราจะได้ประมาทไทยพวกเขาเป็นทีมที่มีศักยภาพเป็นอย่างมากเลยนะ วันนี้นะผมเป็นนั้นว่างานนี้ทางด้านของทางโอมานนะฮะได้คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เลยครับคิดว่าทางทีมชาติโอมานจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์สามต่อศูนย์เป็นอย่างน้อยในขณะนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับทัพช้างศึกเซอร์ไพรส์สวมชุดแข่งใบดวลโอมานท็อปอันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกเลยนะ โดยงานนี้ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิมีคิวลงสนามนัดที่สองพบทีมชาติโอมานทีมอันดับที่เจ็ดสิบสี่ของโลกวันที่ สิบเอ็ด มกราคมเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาของประเทศไทยที่สนามอับดุลราบินนาเซอร์บินคาลิฟาสเตเดียมประเทศกาตาร์โดยแมตช์ชี้ชะตาการเข้ารอบในครั้งนี้ซึ่งโดยช้างศึกทางพาเซอร์ไพรส์นะฮะสวมชุดแข่งขันสีขาวลายเส้นสีแดงน้ำเงินประเดิมใช้ดวลทีมชาติโอมานทีมอันดับท็อปเจ็ดสิบสี่ของโลกในครั้งนี้เป็นครั้งแรก เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันครับว่าชุดนี้จะ work หรือไม่ work ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับมองขาดจริงๆระดับโลกทึ่งสิ่งน่าทึ่งทีมชาติไทยเอเชียนคัพสองพันยี่สิบสาม โดยพรสวรรค์เจนใหม่พาทีมชาติไทยเข้ารอบนะโดยสื่อยักษ์ใหญ่ระดับโลก อี เอส พี เอ็น รายงานข่าวถึงสิ่งที่น่าทึ่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกาตาร์โดยทาง อี เอส พี เอ็น สื่อชื่อดังระดับโลกรวมถึงรายงานถึงความพร้อมของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่เจอปัญหาใหญ่ก่อนที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ของการแข่งขันในครั้งนี้ทั้งเรื่องของอาการเตรียมทีมและถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เมื่อได้รับการยืนยันว่าคู่หูดูโอชนาธิปสงกรสินและธีรศิลป์แดงดามีการบาดเจ็บและก็พลาดในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้โดยทางสื่อทาง อี เอส พี เอ็น ระบุต่อไปอีกนะว่า ทั้งสองคนนั้นก็คือผู้เล่นที่น่าเกรงขามมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในรอบทศวรรษเลยนะถึงแม้ทีมจะขาดผู้เล่นคนสำคัญทั้งชนาธิปสงกรสินและก็ธีรศิลป์แดงดาแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าทึ่งของทางทัพช้างศึกชุดลุยเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้เมื่อผู้เล่นเจนใหม่กลับสร้างสิ่งที่น่าประหลาดใจทั้งสุภชัยใจเด็ดและก็สุภโชคสารชาติอายุ ยี่สิบห้า ปีรวมถึงสุพนัทเหมือนตาในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นช่วยกันโจมตียัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับทีมคู่แข่งที่อันดับโลกเหมือนว่าพวกเขานั้นในนัดบนเวทีเอเชียโดยทาง อี เอส พี เอ็น ยกนักเตะทั้งสามคนเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อันน่าตื่นเต้นของประเทศไทยพร้อมกับมองว่าผู้เล่นเจนใหม่ของประเทศไทยทั้งสามคนจะเซอร์ไพรส์และสามารถนำพาทัพช้างศึกผ่านเข้าไปเล่นรอบต่อไปได้ทางด้านของ อี เอส พี เอ็น บอกเลยว่าถึงแม้ว่าจะเผชิญหน้ากับทีมคู่แข่งที่แข็งแกร่งและก็มีประสบการณ์มากกว่าเอเชียแต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะหยุดพรสวรรค์ของพวกเขาในครั้งนี้ได้นะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ อี เอส พี เอ็น ยังชื่นชมขนาดนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอมานงานยากแต่ว่าทีมชาติไทยสามารถทำได้นะโดยวันนี้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของค่ำในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้วงเวลาที่แฟนฟุตบอลไทยต่างก็รอคอยกันด้วยใจจดใจจ่อเพราะทัพช้างศึกจะเผชิญหน้ากับโอมานโดยที่มีตั๋วเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นเดิมพันเรานั้นได้เปรียบกว่าคู่แข่งนะฮะตรงที่แค่ผลเสมอก็มีโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์ได้เป็นผลที่สองในหน้าประวัติศาสตร์เพราะนัดแรกเก็บไปสามแต้มจากการเอาชนะคีร์กิสถานด้วยฟอร์มการเล่นที่สุดไฉไลอย่างไรก็ตามโอมานชุดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเพราะนักเตะเกินกว่า สิบ คนนั้นเล่นร่วมกันมานานเป็นปีจะขาดเพียงแค่โมฮัมเหม็ดอันมูซานีปราการหลังจอมเก่าที่หลุดแวโผแบบไม่น่าเชื่อรวมไปถึงคาริดอันฮันชรีกับราเบียอันอาราวีสองแนวรุกมากประสบการณ์ที่รายชื่อเดินทางสู่กาตาร์ในครั้งนี้ แม้ที่จะไร้แข้งเจนจัดบนเวทีนานาชาติสามรายแต่กวนนักเตะที่อยู่ในทีมชุดนี้ยังแข็งแกร่งทุกตำแหน่งผู้รักษาประตูพวกเขาเปลี่ยนมาใช้บริการอิบราฮิมอันมูไคนีแทนที่ฟาอิสอันบรุสฮาจาดีจอมหนึบในวัย สามสิบห้า ปีที่เคยลงเฝ้าเสาพบกับทางไทยในเกมกระชับมิตรมาแล้วสองครั้งปี สองพันสิบเก้า และปี สองพันยี่สิบเอ็ด แนวรับคาริชอันบรากีอารีอันบูไซดีอามัชอันคาบิซีและก็อาเมชอันคาบาอี คือแข้งที่มีประสบการณ์โชคโชนพอสมควร ดังนั้นเรื่องของการรับมือความกดดันไทยหายห่วง แถมพวกเขาเองนั้นยังมีลูกล่อลูกชนที่ทำให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามหัวเสียได้เสมอ จุดแข็งของโอมานชุดนี้ก็คือแผงมิดฟิลด์ที่เล่นด้วยกันมานาน ฮาริฟ อันซาดาฮาดี คือแกนกลางหัวใจหลัก และเมื่อคู่กับทางด้านของซาราอันยาเยอี เพลย์เมเกอร์ดาวรุ่งที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ มันคือส่วนผสมที่ลงตัว ส่วนแนวรุกด้านบนนั้นหมายเลขสิบจะมีจามิล อันยามาดี คือโคนักเตะท้ายที่ไทย ต้องระมัดระวังให้ได้ดีมากที่สุดนะฮะ เพราะหมอนี่เป็นปีกที่มีความไวสูง และสามารถฉีกแผงหลังด้วยการกระชากเพียงจังหวะเดียว ทั้งยังมีเท้าซ้ายอันร้ายกาจอีกด้วย นี่แค่ตัวผู้เล่นที่เป็นงานที่สาหัสสากรรจ์นะฮะสำหรับทางทัพช้างศึกแล้ว พวกเขายังมีกุนซือที่สุดแสนจะชาญฉลาดอย่างบรังโก อีวานโควิช ซึ่งประสบความสำเร็จมากมายในอาชีพของตนเอง เพราะตอนที่ทำทีมระดับสโมสร ก็คว้าแชมป์ลีกได้มากถึง สาม ประเทศ โครเอเชีย จีน และก็อิหร่านสำหรับผลงานกับทีมชาติเขาเคยเคยเป็นมือขวาของมิลานสวิช บราเซวิช ที่พาโครเอเชีย สร้างเซอร์ไพรส์คว้าอันดับสามเวิลด์คัพ หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่ฝรั่งเศสนำซ้ำพอตนเองก้าวขึ้นมาเป็นแม่ทัพใหญ่ ก็ยังนำอิหร่านทะยานไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายปี สองพันหก อีกต่างหาก นี่คืองานอันแสนหนักหน่วงของทีมชาติไทยในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ ชื่อของโอมานอาจจะไม่ได้ไพเราะเพราะพริ้งเหมือนญี่ปุ่น เกาหลีใต้ หรืออิหร่าน หรือซาอุดิอาระเบีย แต่ว่าศักยภาพขุนพลจากอ่าวแซมบ้าฉายาของโอมาน ไม่เป็นรองชาติใดใหญ่ๆของเอเชีย สักเท่าไหร่อย่างแน่นอน แต่จากฟอร์มการเล่นในนัดแรกเนี่ยมันจะทำให้แฟนฟุตบอลชาวไทยก็มีหวังไม่น้อย เนื่องจากขวัญและกำลังใจมาแล้ว โดยทั้งนี้มาซาอิชิอิอาจจะเพิ่งคุมทัพช้างศึกได้ไม่นานนะฮะ แต่ด้วยความคุ้นชินกับดินแดนขวานทองมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ มันจึงทำให้เขารู้จักกับนักเตะในประเทศดีพอสมควร รวมทั้งยังมีการเรียนรู้วัฒนธรรมแบบไทยๆ ที่มักจะมีความไม่เหมือนใครในบางครั้ง พอได้คุมทีมชาติชุดใหญ่ อะไรต่อมีอะไรค่อยๆเป็นไปที่ทางที่บวกมากขึ้น และสิ่งที่สะท้อนออกมาคือฟอร์มในการเล่นของทางเกมที่ชนะคีร์กิสถาน นั่นแหละครับที่บ่งบอกชัดเจนแล้วว่ามันสมองของกุนซือชาวญี่ปุ่นปราดเปรื่องเพียงใด ณ เวลานี้ลูกทีมของอิชิเองนั้นกำลังมั่นใจเป็นอย่างมาก ต่อการคู่ต่อกรในแมตช์ที่สองอย่างโอมาน แม้จะดูมีเหนือกว่าก็ตามที เพราะอยู่อันดับที่เก้าของเอเชีย ซึ่งสูงกว่าไทยหลายเท่าตัว หากนักเตะยังคงเล่นได้ตามแท็กติกของโค้ช เล่นด้วยความมุ่งมั่นเหมือนนัดปะทะคีร์กิสถาน เล่นเพื่อธงไตรรงค์บนอกข้างซ้าย รับประกันได้เลยว่าหยิบสามแต้มกลับบ้านมีสูงเลยทีเดียวนะก็ฝากไปให้กำลังใจและไปรวมพลังเชียร์ทีมชาติไทยกันในช่วงเย็นวันนี้นะครับ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนบ่ายโมงฟุตบอลไทย บายอิชิอิประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ